ตรงนี้เป็นแบงก์ ก็จะมี ที่ทิ้งขยะตึกใครตึกมันบ้านใครบ้านมันครับพี่น้อง คิดว่าจะทะลุสตาร์ทปาร์ค ได้ครับพี่น้อง แต่เขาทำทางอยู่ค่ะ ก็เขาจะเน้นความสะอาดค่ะที่นี่ เป็นความสะอาดค่ะ ก็จะเป็นการแยกขยะเนาะแล้วก็ แต่ค่ะเล็กๆค่ะพี่น้องดูแล้ว มันอยู่ตามซอกตามมุม ดูบ้านเมืองเขาค่ะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ กับบรรยากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะยายแนนจะพาเดิน ดูนกพิราบค่ะพี่น้องดูสิ <laughs> เก่งมากเลย นี่ค่ะยายแนนจะพาเดิน ยายแนนจะพาเดินดูค่ะพี่น้องเดินดูเมืองกันค่ะ นี่ค่ะโบสถ์ที่ยายแนน แต่ค่ะเล็กๆค่ะพี่น้องดูแล้ว มันอยู่ตามซอกตามมุม ดูบ้านเมืองเขาค่ะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะเป็น กลับบ้านไปอีกทางนึงค่ะพี่น้อง ไปได้แล้ว อ๋อรัตนาพลัส ตรงนี้ค่ะที่ทะลุไปสตาร์ทปาร์คไป บ้านได้ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ค่ะที่ทะลุไปสตาร์ทปาร์คไป บ้านได้ค่ะพี่น้อง ก็เขาจะเน้นความสะอาดค่ะที่นี่ เน้นความสะอาดค่ะ ก็จะเป็นการแยกขยะเนาะแล้วก็ได้ค่ะพี่น้อง พอยายแนนมองเห็น นู่นค่ะ ตรงนั้นที่ว่าเป็นโบสถ์ นี่ค่ะโบสถ์ที่ยายแนนจะพาเดินดูค่ะพี่น้องเดินดูเมืองกันค่ะ ก็จะมี ที่ทิ้งขยะ ตึกใครตึกมันบ้านใครบ้านมันครับพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ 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 ดูสิคะ ช่วงนี้เขาก่อสร้างเยอะเขาทำทางเยอะค่ะพี่น้อง เป็นเหมือนกันเนาะบ้านเราก็ ช่วงนี้ดอกไม้ ต้นไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะรัดกัน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดูนกพิราบค่ะพี่น้องดูสิ <laughs> เก่งมากเลย ตรงนี้เป็นร้านสัก เห็นเขาเขียนป้ายเป็นร้านสัก ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี ที่ทิ้งขยะตึกใครตึกมันบ้านใครบ้านมันครับพี่น้อง ได้ครับน้อง พอยายแนนมองเห็น นู่นค่ะ ตรงนั้นที่ว่าเป็นบก ก็จะมี ที่ทิ้งขยะตึกใครตึกมันบ้านใครบ้านมันครับพี่น้อง ดูนกพิราบครับพี่น้องดูสิ <laughs> เก่งมากเลย ตรงนี้เป็นแบงก์ ก็เป็น ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะแต่ค่ะเล็กๆค่ะพี่น้องดูแล้ว มันอยู่ตามซอกตามมุม ดูบ้านเมืองเขาค่ะพี่น้อง เป็นเหมือนกัน เห็นไหมคะ ยายแนนพาเดินอ้อม ยายแนนจะพาเดินดูค่ะพี่น้องเดินดูเมืองครับค่ะ ตรงนี้เป็นแบงก์ ก็เป็น ดูสิคะ ช่วงนี้เขาก่อสร้างเยอะเขาทำทางเยอะค่ะพี่น้อง เป็นเหมือนกันเนาะบ้านเราก็ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแถวนึงค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้ ต้นไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะรัดกัน ช่วงนี้ดอกไม้ ต้นไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะรัดกัน ช่วงนี้ดอกไม้ ต้นไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้วค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ลัดกัน ที่ว่าจะทะลุสตัดปาร์ค ได้ค่ะพี่น้อง แต่เขาทำทางอยู่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือนกัน เห็นไหมคะ ยายแนนพาเดินอ้อม ว้า เห็นไหมคะพี่น้อง ตรงนี้เป็นร้านสัก เห็นเขาเขียนป้ายเป็นร้านสัก